ส่วนเลขฝันก็คือเลขฝัน จะเอาเจ็ดเก้าห้าหรือห้าเก้าเจ็ดแค่นั้นล่ะ นะ หกมันต้องไปที่ห้าสิ ไปที่ห้าก็น่าท้ายน่าจะเป็น เดี๋ยวนะแป๊บเดียวขอเวลาแป๊บเดียวเขียนสดๆไง ศึกษาแป๊บเดียว มาดูกรอบแปดหลักแสนแป๊บเดียวนะ อืม เจ็ดสี่สาม อืมเขียนยากๆเนาะ ถ้าดูไล่ไล่หลัก อันนี้คือหลักหลักหน่วยถ้าดูหลักสิบ สองห้าห้าห้าสาม ถ้าดูหลักหน่วยสามหนึ่งศูนย์สี่สองปั๊บ ศูนย์สี่สองถ้าอันนี้หลักหลักสิบเขาเข้ามาสามปั๊บ ตัวรับมุกเขาคือเก้าเก้าตัวเดียวเลยนะนี่
อืม
ถ้าหลุดจากนั้นก็คือแล้วแต่แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นห้าเก้าน่าจะไปได้อยู่ ห้าเก้าก็ยังไปได้หรือจะเป็น ห้าเก้าหรือจะเป็นเก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งได้เห็นไหมได้ หลักการไม่เกินนี้อะนะ
อืม
ผมว่าไม่เกินนี้อะเลขล่างเรามีโอกาสลุ้นอยู่ นะครับเลขบนยังไม่เท่าไหร่แต่ว่าเลขล่างมีโอกาสลุ้น ถ้าหลุดไม่เกินห้าเก้ากับเก้าหนึ่งเก้าศูนย์ไม่เกินนี้นะ ถ้าไม่มาเก้าเก้าไม่ไม่เกินอยู่นี้ละมุมนี้ละเนี่ย ใครจะจับประเด็นนอกจากผมก็ได้คือผมให้เก้าเก้าเลขล่าง ถ้าใครไม่ชอบเก้าเก้าก็เอาห้าเก้า หรือจะเก้าหนึ่งเก้าศูนย์ก็ได้อยู่ประมาณนี้ไม่เกินนี้ ถ้าหลุดนอกนั้นแล้วแต่มุมมอง ไม่รู้แม่นไม่แม่นแต่ว่าให้คิดเอาเองเอออยู่ประมาณนี้ น่าจะประมาณนี้มั้งมีอะไรไหม
มาเลขยังวะนะ
อืม อ๋อเสียงเลขเก้าเก้า
ผมชอบเจ็ดมากกว่าหนึ่งนะ
ถ้าถ้าถ้าใครอยากได้หนึ่งก็ เอียงเอียงเอาหน่อยหนึ่งกับเจ็ดคือตัวเดียวกัน จะให้เขียนสองตัวเหรอ ห้าเก้าเจ็ดกับห้าเก้าหนึ่งไปเอาแบบนี้ไป ห้า ห้าเก้าเจ็ด ห้าเก้าเจ็ด ก็เลขเมนเราเลขเก้าแล้วก็น่าจะ อืมเดี๋ยวนะแป๊บเดียว จะถูกแล้วเราเขียนนะเขียนในความชอบของเราเนาะ อย่าลืมว่าเลขเจ็ดกับเลขหนึ่งมันตัวเดียวกันเนอะ
หรือว่าเก่าใกล้ๆก็ศูนย์ศูนย์จะมาอีก
แล้วแต่ฟังเยอะมันตัวเลขมันก็เยอะ
อืม ฝันนะ
เออ
ฝันก็คือฝันนะครับคำนวณคือคำนวณนะ
เราคิดว่ากลุ่มตัวนี้เขาจะย้อนเข้า
เดี๋ยวนี้สัญญาณโทรศัพท์มันไม่ค่อยดีนะครับ
เอาเอาถือว่าเป็นตัวเดียวกันถ้าเราไม่เขียนแล้วมันมีปัญหา หนึ่งกับเจ็ดคือตัวเดียวกัน ต้องตัดตัวนี้ให้เป็นเลขเจ็ดหน่อยเอาแบบนี้ดีกว่าเพราะเราเคยพลาดอะไรนะ หนึ่งร้อยเราเคยพลาดมาแล้วเนาะ
อ่า
เราไม่ยอมเขียนเป็นเจ็ดร้อยด้วยมันก็ออกเจ็ดร้อยวันนี้ ปัญหาคือเราห้าเก้าเจ็ดเราต้องเขียนห้าเก้าหนึ่งด้วยเอาแบบนี้ป่ะแต่อย่าไปเชื่อนะเอาเอาเฉพาะเลขที่โซนที่เราเขียนครั้งแรกอันนี้เป็นมุมมองของผมเฉยๆ ผมจะชอบตัวนี้อยู่นานแล้วล่ะ นี่ละสองเซตนี้ละ
แต่ล่างนี่ให้ตัวเดียวเลย
ล่างตัวเดียวแต่ว่าตัวนี้คือเลขฝันเนอะแยกๆกันเนอะ
อืม
แต่จะแดงๆนิดหน่อยอยู่ประมาณตรง
เลขฝันกับเลขพระป่าตัวเดียวกัน <laughs> ไอ้ยอดบุญนะยอดบุญ
ยอดบุญกับเลขฝัน
หกศูนย์หกเจ็ด
ศูนย์หกเจ็ด
โอ้
หกศูนย์หกเจ็ดอ่า
หกศูนย์ หกเจ็ด
อ่าถือว่ายอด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 พระป่าที่ช่วย
สมทบทุนสมทบทุน
สมทบทุน วี อาร์ กู้ชีพอำเภอปราสาทเนาะ นะครับ หกศูนย์หกเจ็ดเนอะ ยอดสนับสนุนเขาอะน่าจะตรงกับเลขตัวนี้ถ้าออกตัวนี้ก็ มีเฮไปเป็นเลขฝัน
ถ้าใครชอบเลขฝันลุงก็อยู่ด้านล่างนั่นแหละเขียนไว้ชัดเจนแล้วว่าฝัน ส่วนใครชอบอาจารย์แม่อะไรก็อยู่ประมาณนี้
อ๋อ เห็นไม่ชัด
ห้าเก้าหนึ่งห้าเก้าเจ็ด
เออแค่นั้นเอง
ล่างนี่ศูนย์สองไหมเนี่ยศูนย์สองแดงเหมือนกันนะศูนย์กับสอง
อ่าแล้วแต่มุมมองศูนย์
อืม
อืมอืม
อาจารย์แม่มีแต่เลขดังนะ
จะเลขดังอย่าไปซื้อทำใจอย่าไปซื้อ พาให้ผ่านไปสักงวดก่อน
ลองดูกระแสกันเนาะ
อ่า
อันนี้คือใครชอบก็จัดนะครับ
เออถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะ
ใช่เพราะว่า เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น
มันดังเกินไปอ่ะ
ดังเกินไป
อ่า ฝันมีคนเอาเอาเนื้อมาให้เนื้อก็ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ คุณอะไร วันวันวันใหม่ ฝันนะหนูฝันว่าในหลวงและพระราชินี รอสิบใช่ไหม
เรามาถ่ายเอาไปลงนี่เนี่ย
นั่งเครื่องบินคุยกันน่าจะห้าเก้าเก้าเก้าห้าเก้าเนอะ เกี่ยวกับกษัตริย์สององค์จะมาส่วนมาก เดี๋ยวนะผมให้ดูบันไดอีกบันไดหนึ่งที่เขาไม่ค่อยหลุดเท่าไหร่อยู่ตรงไหนเนาะ
อ่ะลุง ลุง
เดี๋ยวนะดูดู มันมีอยู่บันไดหนึ่งนะที่น่าสนใจมาก อืมอยู่ไหนเนาะ แต่ผมว่าก็กลัวแต่ออกหนึ่งห้ากลัวถ้าออกหนึ่งห้าเราก็ไม่ได้ตังค์นะมันอั้น มันดังมาก
เอาเจ็ดห้าดีกว่าแทนไปเลย
เจ็ดห้าก็ได้ มันเลยก็เกิดอาจจะเกิดอาการลวนนะ
ผมอยากให้เขายกไอ้คู่นี้มาออกเลยเจ็ดห้าเจ็ด
ไม่มันเป็นถ้าทวิจารณ์หลักแสนเลขเกียรตินะมัน
ครับ
มันมันบางครั้งอะช่วงช่วงปีนี้ต้นตั้งแต่ปีใหม่มานี่เขาชอบเอาหลักแสน มาออกเราก็ต้องเชียร์ถามว่าเจ็ดห้าได้ไหมได้เจ็ดเก้าได้ไหมได้เจ็ดศูนย์ได้ไหมได้แบบนี้
สังเกตดูเจ็ดหลักแสน
คือเราบางครั้งเราทิ้งหลักแสนไม่ได้ปกติเขาจะไม่ค่อยมาเท่าไหร่นะ นะ อ๋อเลขพี่น้องจะมาอีกไหมถ้ามามาก็ถ้าเจ็ดศูนย์ไม่มาก็ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นั่นแหละ
อ่า
พอไล่ดูห้าสี่สามสองต่อไปก็หนึ่งศูนย์แค่นั้น เลขล่างมีแค่นั้นน่ะถ้าจะเล่นพี่น้องอีกก็หนึ่งศูนย์ตัวเดียวโดดๆเลย ถ้าแบบเขาเปลี่ยนทางเปลี่ยนอะไรดูมองแล้วไม่รู้อยู่ตรงไหนเนาะเขียนไล่ซะอย่างดีห้า ห้าเก้าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดหวยมันมีแค่นี้หน้าออกเลขบนนั่นนี่ ถ้าไล่ดูถ้าเขาไม่เข้าแทรกศูนย์น่ะมีแค่นี้ ถ้าไปกลับเข้าศูนย์ก็ อืม ตามไล่ดูมันไม่หลุดนะส่วนมากหนึ่งห้า
เก้าศูนย์สองไม่มีใครเอาศูนย์สองเลย
ห้าหนึ่งกับห้าเก้ามันมาแบบ ชัวร์ๆแล้วล่ะ
ไม่ตาย
นะ นอกจากเขาเปลี่ยนหนึ่งเป็นเจ็ดเป็นห้าเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าห้ากันนั้นล่ะ
แต่เก้าสอง แปด
ไล่บันไดนี้โอ้เจอ อะไรดังมากศูนย์สองเก้าดังก็ดัง อย่าลืมว่าเลขมีร้อยตัวนะ
เก้าศูนย์สอง
ความจริงคือเลขมันมีร้อยตัวนะ
สองเจ็ด
นะครับแต่บางครั้งก็ถูกของเขาอยู่แต่ว่า
สอง เก้า
เราต้องยึดถือหลักความจริงว่าเลขมันมีร้อยตัวเลขสองตัวมีร้อยตัวเลขสามตัวมี พันตัว นะครับ นะครับอยู่ที่บุญบารมีนะถ้าใครโอเคก็โอเคอ่ะ
ทำ
มันก็จะไม่มีตลอดนะบุญบางครั้งมันมีบ้างมาบ้างลดบ้าง ต้องเชื่อในตัวเราอ่ะนะ นะครับอยู่ประมาณนี้ไม่ต้องไป ซื้อเยอะ ผมฝากความหวังไว้แค่เลขเบิ้ลแค่ตัวเดียวแล้วล่ะตัว